สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Mamitisha ในช่อง Mamitisha อีกครั้งหนึ่งค่ะ มาตามคำสัญญานะคะกับเอ่อบันไม่ใช่บันทึกสิ <laughs> กับ SnackBox นะคะ อี พี สี่สิบเก้า แล้วนะคะ หลังจากที่เราทำ อี พี หนึ่งถึงสี่สิบเจ็ด นะคะ ใน TikTok ไปแล้วนะ คราวนี้ก็ถึง สี่สิบแปด เราลงเมื่อวานใน YouTube นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ อี พี ที่ สี่สิบเก้า แต่วันนี้ อี พี นี้นะคะ จะขอจัด SnackBox ลูแปงให้แบบเบาๆนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ Dinner Box นะคะ ไปให้ลูแปงไว้ทานด้วย เพราะว่าคราวนี้เราจะต้องไปจัดการในเรื่องของบันทึกสัตว์เลี้ยง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แอบซ่อนลูแปงไว้ ซึ่งใครอยากรู้งั้นเดี๋ยวก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ ว่าบันทึกสัตว์เลี้ยงลูแปงจะเป็นไง เพราะว่าหลายคนก็อาจจะเพิ่งดูไปในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่า ปิดหน้าของผีเสื้อไปแล้วบันทึกผีเสื้อนี่เราปิดหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานแบบเซอร์ไพรส์มากอย่างที่ลงคลิปให้ทุกคนดูแบบว่าเมื่อวานมีเรื่องเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเขาจากดักแด้ที่มาอายุถึงเดือนกว่าจะกลายเป็นผีเสื้อได้ เขาก็เป็นผีเสื้อมาให้เราแล้วนะเพราะครั้งนี้เราก็เลยแบบว่าลูแปงทำแบบภารกิจในเรื่องของบันทึกสัตว์เลี้ยงผีเสื้อเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ ก็ต้องยอมรับนางว่านางแบบว่ามีความแบบน่ารักในการเลี้ยงดูแล้วก็เอาใจใส่มากๆนะคะ เราก็เลยแบบว่าเคยพูดกับนางไว้ว่าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่ไม่ใช่กุ้งแล้วก็ปลา <laughs> ที่จะให้นางเลี้ยง ซึ่งนางก็รอคอยวันนั้นมาวันนี้เราก็เลยจะไปทำภารกิจตรงนั้นด้วยก็เลยเดี๋ยวจะทำ dinner box นะคะติดรถไปด้วย เพราะว่าเผื่อแบบว่ามันแบบไม่เจอร้านอาหารที่อยากทานกันเนาะเราก็เลยแบบว่าทำ dinner box ไปเผื่อลูแปงไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้มีวิธีทำ dinner box ให้ดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำ snack box ให้ดูเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
SnackBox ลูแปงวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเบาๆ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ก็จะเน้นเป็นผลไม้แล้วก็มีซีเรียลนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงน้องก็จะทานข้าวต่อนะคะ บลูเบอร์รี่เป็นของโปรดของลูแปงมากๆเลยค่ะ ลูแปงอะค่ะเป็นคนที่ชอบแบบกินผลไม้แบบเบอร์รี่มากๆเลยนะคะ พวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ ราสเบอร์รี่ เบอร์รี่เกือบทุกชนิดนะคะนางชอบกิน ลูแปงนะคะ เพิ่งมาชอบทานองุ่นค่ะ ได้ไม่นานนี้เองเป็นองุ่นแบบองุ่นไร้เม็ดนะคะ โดยเฉพาะองุ่นเขียว ทานกับโยเกิร์ตจะอร่อยมากเลยค่ะน้องๆทุกคน ใครที่แบบ ผลไม้ที่แบบ ชอบทานคิดว่าน่าจะเป็นองุ่นนะสำหรับเด็กๆทุกคนใช่ไหมใครๆก็ต้องชอบทานองุ่น โดยเฉพาะองุ่นไม่มีเม็ดเนาะ เวลาไม่มีเม็ดน่าจะน่าทานมาก ทานง่ายด้วยค่ะ ก็ไม่ต้องระวังเม็ดนะคะ แต่ลูกแปงก็จะชอบให้หั่นเป็นแบบแว่นๆหน่อย เพราะนางจะได้แบบกินง่าย หลายคนถามนะคะว่าแบบเศษผลไม้มีเอาไปทำอะไร มีก็ทานเองนะคะ นั่งแทะๆไปเรื่อยๆ แต่แบบว่าอยากให้ลูกแปงเขามีความรู้สึกแบบ แบบทานผลไม้แล้วแบบเหมือนเด็กๆอะเนาะ เราก็อยากให้มันเป็นรูปตุ๊กตุ่นตุ๊กตา บางทีมันก็จะทำให้แบบผลไม้ใหม่ๆอะค่ะ ดูที่เขาไม่เคยกินเขาก็จะมีความอยากทานมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเทคนิค อย่างหนึ่ง แต่เศษๆพวกนี้มีก็นั่งแทะไปเรื่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็อันไหนที่สวยๆเราก็เอาให้ลูกทานค่ะ นี่น่ารักไหม กระต่ายน่ารักเนาะ เราก็จะเอาซีเรียลใส่เข้าไปให้ด้วยนะคะ ลูแปงชอบกินซีเรียลแบบจืดๆนะคะทุกคน จืดๆเลยอะ นางชอบแบบแทะเล่นๆนะคะ กรอบๆ นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้ด้วย โยเกิร์ตก็เหมือนเดิมค่ะ โยเกิร์ตก็จะเป็นโยเกิร์ตแบบจืดๆ plain ๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะชอบกินโยเกิร์ตกรีก ถ้าเกิดสมมติว่าไม่โยเกิร์ตกรีกก็ต้องแบบผสมน้ำตาลน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็ จริงๆเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบทานหวานนะ หลังๆมานี้เพิ่งแบบ แบบมาทานผลไม้ที่มีรสหวาน เมื่อก่อนคือทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เปรี้ยวๆเลยนะคะ ผลไม้หวานๆก็เพิ่งมาทานตอน เริ่มเข้าโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ ทานตามเพื่อนว่าเออ ทานผลไม้หวานได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็จัดกล่อง เอาผลไม้วาง นี่ค่ะ ลูแปงชอบกินผลไม้พวกนี้มากค่ะ
SnackBox ลูแปงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมไปรับลูแปงกันเลยค่ะ
ส่วนมื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็เราก็เตรียม dinner box ไปนะคะ เผื่อรถติดเนาะ ก็จะมีพาสต้า แล้วก็อันนี้ซุปปูค่ะ แล้วก็ลูกแปงชอบกินรากบัวมากนะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะ ทานในรถแล้วก็จะทานกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ไหนเปิดได้ไหมอ่ะ ไปโดนอะไรมาอีกแล้วนั่นน่ะ
โดนเออลูกปลาลูกโดน โดนประตูข้างหมา
<laughs> ชนทำไมแม่ลูกเหมือนกันเลยชนแต่ประตูห้องน้ำกัน อ่ะพี่แปงเปิดได้ไหมลองซิเปิดได้ไหมเปิดเองได้ไหม
ไม่ได้ มันมี
นี่ไงเปิดได้แล้วเปิดเองได้ ว้าว
มันมีลม
มีอะไรบ้างวันนี้
มันมีลมดูดอยู่
โอ้แล้ววันนี้มีอะไรบ้าง ดูซิวันนี้มีอะไรบ้างอะ วันนี้มีอะไรบ้างครับ
ยังไม่รู้
เออยังไม่รู้อีกเหรอแกะได้ไหม
ก็ต้องเปิดฝาดูก่อน
เดี๋ยวต้องเปิดได้ไหม อุชุ
อ่ะอ้าว
เอ๊ะ
ซีเรียล
โอ้สีเรื่องของโปรดใคร โอ้ แล้วลูกแบงชอบผลไม้อะไรบ้างครับ ลูกแบงชอบผลไม้อะไรบ้าง หืมไหนบอกมามีซิชอบผลไม้อะไรบ้าง
ทุกอย่าง
ชอบทุก
ว้าว เก่งมากๆเลยครับ